มันมีคำถามบางคำถามว่าตกลงแล้วองค์กรนปชเนี่ยยังมีอยู่หรือไม่ ผมว่าอันนี้หลายๆคนคงอยากจะรู้คนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ
อา อา
คุณจตุพรบอกว่าตนเนี่ยเป็นเสมือนคนที่รักษาศาลาไว้ไม่ให้ร้าง จะให้คึกคักเหมือนสิบปีที่แล้วคงเป็นไปได้ยากฮะตอนนี้เรายังมีพี่น้องอยู่ในเรือนจำบ้างยังอยู่ระหว่างการสู้คดีแม้จะทำอะไรไม่ได้มากแต่นปชเป็นองค์กรที่เขาเรียกว่าประคับประคองทางจิตใจและความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเชื่อว่าพี่น้องจะยังคงอยู่ในจิตใจกันอยู่เสมอแม้ว่าจะไม่ได้พบกัน
นะฮะส่วนคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับซึ่งก็เป็นแกนนำอีกท่านหนึ่งก็โพสต์ภาพนะฮะการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลาย
ครับ
ครับ
การชุมนุมไปเมื่อวันที่
อืม
สิบ เมษายน ปี ห้าสาม โดยมีการถวาย ภัตตาหารแด่ภิกษุสงฆ์นะฮะสวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดคุณณัฐวุฒินะครับก็โพสต์
ครับ
Facebook ระบุว่าเดิมเนี่ยตั้งใจจะจัดงานรำลึกใหญ่เลยนะฮะ สิบ ปีแห่งการต่อสู้สดุดีวีรชนผู้เสีย สูญเสียในเหตุการณ์นะครับเมษาพฤษภาปี ห้าสาม วางรูปแบบงานไว้แล้วนะครับว่าจะมีทั้งการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเสวนาโดยนักวิชาการนักกิจกรรมตัวแทนฝ่ายการเมืองเวทีศิลปวัฒนธรรมการกล่าวสุนทรพจน์ของแกนนำในเหตุการณ์และนิทรรศการบอกเล่าข้อเท็จจริงประสานงานผู้เกี่ยวข้องบางส่วนไว้แล้วนะฮะแต่เมื่อเกิดสถานการณ์โควิดจึงตัดสินใจยุตินะครับ
ครับ ครับ
คุณณัฐวุฒิทิ้งท้ายนะฮะว่า สิบ ปีที่ผ่านมาความขัดแย้งทางการเมืองยังคงดำรงอยู่เราคาดหวังว่าวันหนึ่งสังคมนี้จะเดินหน้าสู่สันติสุข ที่คนคิดต่างอยู่ร่วมกันภายใต้หลักการประชาธิปไตยที่ถูกต้องและกติกาอันเป็นสากลที่โลกนั้นรู้จักบังคับใช้
ครับ
อืมขณะ
ครับ
นะฮะ
ที่คุณนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับได้โพสต์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเร็วๆแล้วกันนะครับสิบปีสิบเมษายนห้าสามนะครับเลือดยังสดกลิ่นคาวเลือดยังคละคลุ้งอยู่พูดง่ายๆคือว่านายแพทย์เหวงเนี่ยพยายามจะอธิบายว่ายังคงจำเหตุการณ์นั้นได้เป็นอย่างดีนะครับและ ก็บอกด้วยว่าประชาชนเนี่ยเสียสละชีวิตเพื่อให้ได้มาด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พวกเขาไม่ต้องการรัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากการจัดตั้งขึ้นในค่ายทหารราบแห่งหนึ่งสามเหลี่ยมดินแดงนะครับและพวกเขาก็เดินหนทางด้วยสันติวิธีแต่สุดท้ายแล้ว ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าโดนอะไรกันบ้างนะครับ
นะฮะ
ขณะเดียวกันคุณธิดาถาวรเศรษฐ์เนี่ยนะครับอดีตประธานนปชก็ได้โพสต์เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าร่วมต่อสู้กับพี่น้องมาและผู้คนในอนาคตจะไม่ลืมการเสียสละของประชาชนและวีรชนนี่ไม่ใช่เรื่องงานเชงเม้งเพราะการรำลึกผู้เสียสละชีวิตไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นการพลีกายบนถนนแห่งอุดมการณ์เพื่อทวงคืนอำนาจของประชาชน
ครับ
ดังนั้นนอกจากทวงความยุติธรรมต้องทำลายความเชื่อผิดๆที่ครอบงำสังคมด้วยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็ต้องการจะออกมา พูดว่าให้เข้าใจนะครับและก็ให้พูดให้เห็นภาพว่า มันมีการเปรียบเทียบการปราบปรามประชาชนด้วยกระสุนที่เบิกมากว่า เจ็ดแสน นัดพลซุ่มยิงสไนเปอร์รถเกราะกำลังพลกว่า หกหมื่น นายนะครับเป็นการสู้รบในเมืองทั้งที่มวลชนเหล่านั้นมือเปล่า
นะฮะ ครับนอกจากนี้ก็ยังมีคุณจตุรนต์ฉายแสงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งบอกว่าก่อนวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เล็กน้อยเนี่ยรัฐบาลในขณะนั้นประกาศว่าจะกระชับพื้นที่ที่ราชประสงค์นะส่วนพื้นที่ราชดำเนินนั้นจะให้ใช้เป็นที่ชุมนุมได้แต่สายๆวันที่
อืม อืม
สิบ นะฮะเริ่มมีข่าวว่าจะปฏิบัติการกระชับพื้นที่แต่ไม่ชัดเจนว่าเป็นที่ใดคุณจตุรนต์กับเพื่อนนะครับนั่งรถไฟฟ้าไปราชประสงค์เพื่อสังเกตการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาดูแลบริเวณนั้นและค่อนข้างแน่ใจว่าจะไม่มีการกระชับพื้นที่ในราชประสงค์นะฮะจึงเดินทางกลับมานะครับตั้งวงหารือเพื่อติดตามสถานการณ์กันต่อบ่ายแก่ๆมีข่าวว่ารัฐบาลจะประกาศขอคืนพื้นที่ที่ราชดำเนินผู้ที่อยู่ทางราชดำเนินโทรมาบอกว่าสถานการณ์ที่ราชดำเนินตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆแกนนำส่วนใหญ่ติดอยู่ทางราชประสงค์และประมาณห้าโมงเย็นนะคุณจตุรนต์กับเพื่อนก็ตัดสินใจไปเวทีชุมนุมที่สะพานมัฆวานรังสรรค์นะฮะเพื่อว่าจะช่วยอะไรได้นะครับ
อืม อืม
ครับ
ครับ
และเมื่อไปถึงนะฮะก็พบผู้ที่ อยู่ที่เวทีนะครับและหลายคนมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามีการยิงตรงจุดตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง
ครับ ครับ
อยากให้ผมเนี่ยช่วยขึ้นพูดนะฮะเพื่อดึงมวลชนกลับมารวมตัวกันจะได้ไม่เป็นอันตรายขณะนั้นก็มีเฮลิคอปเตอร์บินวนเวียนไปมามวลชนนั้นกระจัดกระจายนะฮะ
อืม
ครับคุณจตุรนต์บอกว่าก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ย
อืม
มีคนชี้ให้ดูนะครับอาวุธของทหารจำนวนมากที่กองอยู่ใต้เวที
อืม
ขอให้คุณจตุรนต์ประกาศบอกเจ้าหน้าที่ว่าทางผู้ชุมนุมพร้อมจะร่วมมือมอบอาวุธคืนให้นะครับ ไม่มีใครประสงค์จะใช้อาวุธเหล่านี้
อืม
คุณจตุรนต์จึงขึ้นเวทีพร้อมพี่ๆน้องๆหลายคนยืนอยู่สองข้าง ก็มีเสียงดังปนกัน แยกไม่ออกว่าเสียงปืนหรือเสียงอะไรระเบิดตลอดเวลา
อืม
เฮลิคอปเตอร์โปรยแก๊สน้ำตา อ่า จำได้แล้ว
อืม
อืม
วันนั้นมันมีการโปรยแก๊สน้ำตาลงมาใส่ประชาชน
ใช่ใช่ผมจำได้แกยืนเสียงสั่นเลยล่ะแก
นะครับ แล้วก็คุณจตุรนต์ก็พยายามพูดให้มวลชนตั้งสติและมารวมตัวกัน
พูดเนี่ย
ระหว่างนั้นก็มีโน้ตส่งมาว่ามีประชาชนถูกยิงเสียชีวิตบ้างแล้วนะครับ คุณจตุรนต์ไม่ได้ประกาศออกไปเพราะเกรงว่าจะทำให้มวลชนแตกตื่น เห็นว่าตอนนั้นใกล้จะเย็นเข้าทุกทีนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นคำถามตอนนั้นว่ามีการพยายามจะสลายการชุมนุมในตอนกลางคืนนะครับ เอ่อ คุณจตุรนต์บอกว่าได้พูดผ่านไมค์ถึงคุณอภิสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นนายกและคุณอนุพงศ์ที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกว่าถ้ายังพยายามยึดพื้นที่อยู่อย่างนี้พอมืดแล้วจะเป็นอันตรายอาจเกิดเหตุแทรกซ้อน
อืม อืม
ขอให้หยุดการยึดพื้นที่ไว้ก่อนวันรุ่งขึ้นค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าเวทีนั้นมีอาวุธขอให้ส่งมีอาวุธอยู่ข้างใต้นะครับ
นะ
ขอให้ส่งตัวแทนมารับอาวุธไปด้วย
นะฮะ
อืม
นะครับ
แกบอกว่าแกพูดอยู่สักพักจนรู้สึกว่ามวลชนกลับมาอยู่ด้านหน้าเวทีไม่กระจัดกระจายแล้วแล้วก็ทราบว่าคุณณัฐวุฒิกำลังเดินทางจากราชประสงค์มาแล้วด้วยเมื่อพูดทุกอย่างที่ควรพูดหมดแล้วก็ส่งไมค์ให้โฆษกบนเวทีทำหน้าที่ต่อก่อนลงจากเวทีก็โดนแก๊สน้ำตาที่โปรยมาจากฮอนะฮะจึงไปหาที่ล้างหน้าล้างตาอยู่พักใหญ่และประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะฮะได้รับการติดต่อจากตัวแทนนายกนะครับขอให้ช่วยเจรจาหาทางคลี่คลายสถานการณ์ผมจึงทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างตัวแทน
ครับ ครับ ครับ
นายกนะฮะกับคุณณัฐวุฒิในการคลี่คลายสถานการณ์จนตกลงกันได้นะฮะ
ครับ
อืม
แต่ต่อมามีการยิงถล่มปะทะกันอย่างรุนแรงมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก คุณจรวนบอกว่ายังทำหน้าที่ประสานงานให้สองฝ่ายอยู่บ้างนะฮะทางฝ่ายแกนนำผู้ชุมนุมพร้อมร่วมมือกับรัฐบาลพยายามประกาศขอให้มวลชนให้ความร่วมมือนะครับในการช่วยเหลือลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ครับ
ครับ
ทางรัฐบาลถามว่าจะให้ทางรัฐบาลทำอย่างไรกับการชุมนุมผมก็บอกไปว่าขอให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้บาดเจ็บเนี่ยอยู่
ครับ
อืม
ห่างจากการชุมนุมไว้ก่อนนะฮะจะได้ไม่เกิดเหตุแทรกซ้อนแต่เหตุการณ์ในวันที่ สิบ เมษายนปี ห้าสาม จบจบลงอย่างน่าสลดใจเกิดความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงในทั้งต่อชีวิตและเลือดเนื้อของเจ้าหน้าที่และประชาชนเป็นจำนวนมาก
อืม
และทิ้งท้ายนะครับว่าการชุมนุมของประชาชนที่ราชประสงค์ยังดำเนินต่อไปอีกเดือนกว่าๆเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่น่าประทับใจและเศร้าใจจนสิ้นสุดนะครับกับการเข้ากระชับพื้นที่ของทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เป็นผลสำเร็จและแกนนำก็มอบตัวสู้คดีและยังไม่สิ้นสุดจนถึงทุกวันนี้นะฮะ
อืมนะครับ อ่า แล้วเราก็ผมขอปิดท้ายที่ทางด้านของ เอ่อ คุณ เอ่อ ธนา ธนากรแล้วกันนะครับ
ธนาธรนะ
ขออภัยครับ ธนาธรแล้วกันนะครับ คุณธนาธรเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่
ครับ
สิบ เมษายนเนี่ยนะฮะ วันนั้นเนี่ยคุณธนาธรเนี่ยบอกจดจำได้ดีนะครับ ไม่ได้ทำให้เกิดแผลบนแขนข้างซ้ายของผมเพียงอย่างเดียว
ครับ
แต่ยังทำให้เกิดแผลที่บาดลึกในสังคมไทยด้วยนะครับ เอ่อ การปราบปรามประชาชนในเดือนเมษายนจนถึงพฤษภาคม ห้าสาม เกิดจากการที่ชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี ห้าสิบ ที่พรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้ง และเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลที่มีนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
นะฮะแล้วก็เมษายนปี
ครับ
ห้าสาม เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่พวกเขาถูกปราบปรามเดือนเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พวกเขาชุมนุมกันที่หน้าบ้านสีสาวเทเวศที่พักของพลเอกเปรมติณสูลานนท์และบริเวณใกล้เคียงเพื่อกดดันและเรียกร้องให้พลเอกเปรมแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองนะฮะพวกเขาถูกปราบปรามอย่างหนักและถูกสลายการชุมนุมในที่สุดการปราบปรามในครั้งนั้นนอกจากจะเพิ่มความโกรธให้พวกเขาแล้วยังแสดงให้เห็นถึงความสองมาตรฐานในการจัดการกับกลุ่มคนสองกลุ่มด้วยนะ
ครับ
ครับ
ฮะอันนี้เปรียบเทียบไปกับการเคลื่อนไหวของพันธมิตรก่อนหน้านั้น
ครับ ครับ
อืมนะครับ
นะฮะ
คุณธนาธรบอกต่อนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ที่มีบทบาททางการเมืองเช่นวันนี้นะครับ
อืม
เขาเป็นเพียงนักธุรกิจธรรมดาที่มีความเห็นอกเห็นใจคนเสื้อแดง รักความเป็นธรรมและรักประชาธิปไตยนะครับ เนื่องจากบ้านและที่ทำงานของเขาเนี่ยอยู่ที่นอกเมือง จึงไม่มีโอกาสเข้าเมืองเพื่อร่วมชุมนุมที่ราชดำเนินทุกวัน วันไหนเลิกเร็วไม่เหนื่อยนักก็จะมาที่ชุมนุม สังเกตการณ์และให้กำลังใจเพื่อนๆและชาวบ้านที่ชุมนุมอยู่เป็นระยะ หากมีอะไรที่พอจะทำได้ก็พร้อมหยิบยื่นความช่วยเหลือแก่ที่ชุมนุมอยู่เสมอ แม้จะไม่ได้รู้จักแกนนำบนเวทีเลยก็ตาม
อืม
อืม นะครับ
นะครับ
คุณธนาธรบอกว่ายังจำความน่ากลัวค่ำคืนนั้นได้เป็นอย่างดีฮะ คุณธนาธรเนี่ยอยู่ประมาณ สาม เมตรจากคนที่อยู่หน้าสุดของแนวปะทะถนนตะนาว ทหารเนี่ยเขาเอาไม้กระบองเคาะรั้วประตูเหล็กของร้านรวงที่อยู่สองข้างทางเนี่ยนะฮะ มาทำให้ส่งเสียงก้องในพื้นที่แคบๆ ผู้ชุมนุมเองขวัญใจนั้น ความกำลังใจดีไม่แพ้กัน พวกที่อยู่แถวหน้าไม่มีใครกลัวครับมีการตะโกนกันเป็นระยะ
ครับ ครับ
เมื่อทหารเดินถึงแนวปะทะก็เกิดการตะลุมบอลขึ้นนะครับทหารเนี่ยมาพร้อมโล่และไม้กระบองผู้ชุมนุมมี
ครับ ครับ
อืม
ธงก้อนหินมือเปล่าและหมามุ้ย
นะฮะคุณธนาธรก็บอกว่าสำหรับผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าการสลายการชุมนุมด้วยกระสุนจริง
นะครับ
ในวันนี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเป็นการกระทำที่วางแผนมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการระดมกำลังทหารมากกว่า เจ็ดสิบ กองร้อย การจงใจสลายการชุมนุมในตอนมืด การใช้กระสุนจริง การที่ผู้เสียชีวิตถูกกระสุนยิงเข้าที่บริเวณตัวหรือหัว การใช้ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อบิดเบือนหรือปกปิดความจริงทั้ง ทั้งก่อนระหว่างและหลังเหตุการณ์และกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรม
อืม อืม
นะฮะ
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับของ
ครับ
คุณธนาธรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของศาลวันนี้เขามีการนัดสืบพยานโจทก์นัดแรกคดีเอ่อสังหารพลเอกร่มเกล้าด้วยนะอาจารย์
โอ้โห นี่เพิ่งกี่ปีแล้ว
ครับ
นี่ก็สิบปีเหมือนกันนะ
เอ่อ สิบปีเหมือนกันฮะศาลอาญาเนี่ยนะครับนัดตรวจหลักฐานคดีที่พนักงานอัยการนะครับเอ่อและนางนิชาทุวธรรมภรรยาของพลเอกร่มเกล้าเนี่ยเข้าร่วมเป็นโจทก์ฟ้องนายสุขเสกหรือเสกพลตื้อนะฮะอายุ สี่สิบสอง ปีอดีตแนวอดีตนปชนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงนางพรกมลบัวฉัตรขาว
ครับ
หรือนางกนกพรสิริพันนาภิรัตน์นะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นผู้ ดำเนินรายการโทรทัศน์ทีวีเอเชียอัปเดต
ครับ
นะฮะ
นะครับ
ยุคนั้นยังเป็นเอเชียอัปเดตอยู่
นะฮะ
ใช่ฮะ
จะเป็นจำเลยฐานฆ่าเจ้าพนักงานและข้อหาอื่นๆ
ครับ
โดยจำเลยที่สองนั้นเป็นผู้สนับสนุนนะ โดยในคดีนี้อัยการฟ้องว่าระหว่างวันที่
อืม
สิบห้า พฤศจิกายนปี ห้าสอง ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมปี ห้าสาม เกิดความขัดแย้งทางการเมืองนะครับ กลุ่มนปชรวมกันชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแขวงบวรนิเวศพระนครกรุงเทพเพื่อเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน กลุ่มนปชตั้งเวทีบนถนนราชดำเนินและใกล้เคียงนะฮะ
ครับ ครับ
ต่อมาเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนนายอภิสิทธิ์นายกนะครับก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่มีความร้ายมีความร้ายแรงในกทมและออกคำสั่งการจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะสั่งการให้ทหารเนี่ยเข้ามาปฏิบัติการขอคืนพื้นที่นะครับจากผู้ชุมนุมนะครับ
อืม
และเมื่อวันที่ สิบ เมษายนเวลากลางคืนเจ้าหน้าที่ทหารก็ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของสช.กระจายกำลังขอคืนพื้นที่การชุมนุมบริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวิทยานะฮะถนนดินสอโดยนายสุขเสกจำเลยที่หนึ่งกับพวกร่วมกันมีลูกระเบิดขว้างชนิดสังหารแบบ
ครับ
เอ็ม หกสิบเจ็ด นะฮะซึ่งก็คือระเบิดลูกส้มรวมหกลูกอันเป็นเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนจะอนุญาตให้ไม่ได้โดยนางพรกมลหรือนางกนกพรนะจำเลยที่สองก็ได้กระทำอันเป็นการช่วยเหลือให้การสนับสนุนในการจัดหาลูกระเบิดและทางด้านการเงินด้วยนะฮะ
ครับ
ครับซึ่งการกระทำของนายสุขเสกจำเลยที่หนึ่งกับพวกที่ได้ร่วมกันขว้างระเบิดมีเจตนาฆ่า
นี้
เจ้าหน้าที่ทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาจำนวนสองลูกนะครับสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันกระเด็นไปรอบทิศทางถูกอวัยวะสำคัญของเจ้าหน้าที่ทหารเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ทหารจำนวนห้านายหนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะก็คือพันเอกร่มเกล้าหรือต่อมาก็คือยศพลเอกร่มเกล้าเนี่ยนะครับ ถึงแก่ความตายและยังมีเจ้าหน้าที่ทหารอีกหลายนายนะฮะที่บาดเจ็บจำเลยทั้งสองเนี่ยให้การปฏิเสธได้รับการปล่อยตัวระหว่างพิจารณาเดินทางมาศาลส่วนนางนิชาไม่ได้มาที่ศาลนะครับ วันนี้เองเนี่ยฝ่ายอัยการโจทก์ขอนำเสนอความเบิกพยาน เปิดคดีเกี่ยวกับเหตุผลในการใช้กำลังทหารที่มาของสอช
อืม
การจัดกำลัง การจัดกำลัง ไปควบคุมฝูงชนการสืบพยานที่เกิดเหตุระเบิดประกอบด้วยทหารห้าสิบเจ็ดนายที่บาดเจ็บประจักษ์พยานเป็นกลุ่มชาวบ้านที่เห็นจำเลย
อืม
ที่หนึ่งในระยะใกล้ชิดพยานปากพนักงานสอบสวนที่รวบรวมพยานหลักฐานรวมทั้งโจทก์ ร่วมขอสืบพยานไม่มากรวมทั้งสิ้นสี่สิบปาก
นะในขณะที่ฝ่ายจำเลยนะครับขอนำสืบพยานเพื่อคัดค้านพยานโจทก์เกี่ยวกับที่มาของการชุมนุมจนรัฐบาลใช้กำลังสลายการชุมนุม พยานบอกเล่าว่าไม่มีเหตุการณ์แต่อยู่ห่างไกลจุดระเบิดนะพยานกลุ่มแพทย์ผู้ชันสูตรศพและตรวจที่เกิดเหตุโดยฝ่ายจำเลยนะครับพยายามขอตัดพยานโจทก์ในส่วนที่ซ้ำซ้อนกับพวกที่เคยเบิกความในคดีดำ ที่ก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะเพราะเคยเบิกความแล้วอาจจะทำให้มีการเรียกสำนวนได้กับพยานที่นปชนะครับถูกทหารจับไปขังที่ค่ายทหารเพราะเห็นว่าจำเลยที่หนึ่งถูกทำร้ายนะครับเพื่อให้การรับสารภาพเป็นต้นโดยการสืบพยานจำเลยที่หนึ่งรวมสิบสามปากจำเลยที่สองขอสืบห้าปากโดยศาลเนี่ยจะนัดนะครับสืบ
ครับ
พยานโจทก์แรกในวันที่สามสิบกรกฎาคมปีหกสาม
ครับอ่ะนะฮะหมดเวลาลงพอดีนะครับวันนี้เราก็ขอปิดกันที่
นะฮะ นะฮะ แต่ทิ้งท้ายนิดเดียวนะฮะ
ครับเชิญฮะอาจารย์
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยความจริงต้องปรากฏให้กับทุกฝ่าย
ครับ
อืม
นะฮะเราถึงจะชำระไอ้สิ่งนี้แล้วก็มีบทเรียนและทำให้เราเดินต่อไปได้
อืม ครับ แม้ว่าความจริงจะล่าช้าเหลือเกิน
ล่าช้ามาก
สิบปี
ครับ
นะฮะ